นอนดึก
เรื่องปกติ
ปกติ
มันเลยสิ่งขึ้น
ข้างในกับแม่ด้วย
อันนี้ยาวแต่นี้มันสั้น
เอากับน้ำมนต์แล้วถ้าเจ้าจะต่อ
ก็แพ็ค6 ขวดไอ้อันสั้นอ่ะแพ็ค6 ขวด
หลังจากลงคลิปสวก็ทิ้งเลย สว
อืม
ไปซื้อฝาหน้าวอ ทำไมเอากล่องไว้ตรงนั้นมาทางนี้
หืม
กล่องที่แพ็คค่ะ
กล่องใหญ่ไหมกล่องเล็ก
กล่องใหญ่ กล่องเล็กอย่าเพิ่ง
นิ้วตูดมาเลยแซลมอนตูดมานะ แสดงว่าต้อง
พูดมาปลา
กล่องใหญ่อีก แต่มันได้หกอันหรืออันนั้นนะบ่
เยอะ เออ แดงหก
สวัสดีค่ะอยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
ก็หก
ตอนนี้น้องออกมาช่วยงานแม่แล้วนะคะน้องน้ำมนต์
บังกันหน่อยไกลๆหน่อย
มีแค่นี้บอกทั้งหมด
อืม
มันจริงๆมันมีเยอะแต่ว่าไม่มีสีแดงเลยมันหมดลูกไงตอนแรก
อัน
ตอนแรกไม่หมดลูก
แต่มันมีออเดอร์อยู่แต่มันไม่มีแดงมันมีแดงสองมีแต่ส้มมันมีแต่ส้ม
นี้คือเอาที่มันมีสีส้มหน่อยอย่างเดียวเหรอ
อันนี้เอาที่มันมีสีแดงไงจ๊ะมันหมดสีแดงแล้วสีส้มมันก็ไม่มีเลย
มันได้แต่ส้มแดงไม่มีโบกให้เขา
ใช่ไหมโฆษณาหน่อย
แต่ส้มอร่อยนะคอยนะทำส้มอร่อยกว่าเพราะมันหน่วง นัวนัว ตำแตงมื้อเช้านี่ก็นัวนัว
ทำไมไว้ตรงนี้
กินได้หมด
ได้ถ่ายช็อตสั้นๆมันบอกว่า ลุงป้าปลาร้านัวแซ่บ เกลี้ยง
ออเดอร์อยู่ไหนอ่ะ
ไม่ค่อยเยอะ
ข้างหลัง ข้างหลังก็เด้ออะไรอ่ะ ข้างหลังน้ำมนต์อ่ะ
ออเดอร์นี่ไง
หนูบอก ฝากสนับสนุนครับลุงป้าปลาร้านัว เนี่ยแม่ฝากโฆษณาลูก
อืม
แม่ตั้งค่า ได้ ยกสองขวดมาลูกสองขวด
หนูไม่ถ่ายทำไมหนูไม่ถ่าย
อืม
ของหนูถ่ายแล้วยัง
อะไร
อย่าลืม300นะพี่เสือฝากไว้ให้แม่
ถ่ายแล้วยังของหนู
อะไร
ฮะ
ถ่ายคลิป
โอ้ยเต็ม10
ค่าลำ ค่าลำไง
เจ้าอย่าลืมนะแม่
อ๋อ
อย่าลืมนะ
เฮ้ยเต็ม10แล้ว
เต็มแล้วบอกแม้แต่แป้งมันอยู่
ไม่ เต็มพูดเต็มพูดกันนะแม่ไปตัดเอาเองหรอก
อ้าว
อืม
ไอ้นั่นรวมของแม่ของค่อย
เต็มพูดหน่อย
เอาไหนอะ
วันนี้มันก็10
แท็กไปด้วยพูดไปด้วยไงหน้ามองแม่แล้วก็บอกว่า
ใส่อะไร
ลุงป้าปลาร้านัวแซ่บ
จะโฆษณามันก็ต้องโฆษณาถือแพ็คไปทำไม
เราเอาโฆษณาโฆษณาทั้งนั้นน่ะ
อ่ะเอาพูดเลย
นะถือขวดถือขวดถือแพ็คลูกถือขวดเหรอ
เอาขวดก็ได้มั้ง
อ่ะ
อืมเอาโคนมา
วางไม้มันก็ได้มันดังอยู่แล้วไม้มันดังอยู่แล้วถือขวดก็ได้โอเค
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะพูดนะหนูพูดไปเลยนะ
ครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาฝากมันจะมาฝากบอกว่าฝากอุดหนุน ปลาร้านะครับลุงป้าปลาร้าโนนะครับนี่มีสองรสชาตินะครับอันนี้ใส่ส้มตำเนี่ยอันนี้ใส่แกง แต่ก็อร่อยทั้งคู่อยู่ดีนะครับแล้วแต่คนจะชอบนะครับเพราะว่าก็ต้องไปลองเองนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง ก็ขอให้สนับสนุนลุงป้าปลาร้าโนนะครับขอบคุณครับ แต่ค่า
อ่ะทำไมแม่
นี่เลยค่ะ
ลำก็อย่าลืมนะ
ไหนย่าเชี่ยให้แม่แล้วเหรอลูก
ไม่ของพี่เสือ
เออนั่นแหละ
บอก
เพื่อแม่เจ้านั่นแหละ
โอน
โอ้โห
ค่ะ
เอาอันนี้
ของพี่เสือละให้แล้ว
ของค่อยอีกอันนึงอ่ะหมิว
อะไร
อัน
ก็ทำเหี่ยไปสิได้อันนี้ของอันนี้เด้
ใส่ พกบอก
เอามันหายไปไหน
อ้าวมีหูนั่งเลยยะ
เอา
มีแม่นอันนี้บอนี้มันได้ส่งอ่านบอนี้อันนี้มันพกบอก
บอ
บะแมนอันขาวๆนั่นนะเทปใสน่ะนะ
พกมันโอ้
เดี๋ยวเขาเราไปเซเว่นนะวันนี้กัน
อ๋อ
ไปเซเว่น
ไปเซเว่นบอกอ่ะเอานี่ไป
ไปเซเว่น
เออยาเอาน้ำนั้นบ่ยาน้องน้องน้ำมนต์บ่
อืม
ไปหาซื้ออะไรกิน
มีอะไรเห็นเลย
เออไปในเซเว่นก็ได้
ก็อันนี้แล้วนี่
หมิวจะไปป้าหรือว่าจะนั่งอยู่นี่
คิดก่อนกูมีเงินไหมวะ
เก็บตังค์ไว้เปล่า
อะไรนะ
ไปเดี๋ยวก็ไปเที่ยวกรุงเทพนี่
แล้วกูได้1,000แล้วไง
เนาะ
เออไปเลยก็ได้ ย่าตั้งหุงข้าวเหนียวไม่ค่อยปะอันนี้ยังไม่หายเลย
เป็นอะไรหนูมันเป็นอะไร
ไม่ใช่
อืม หนูต้องซื้อยาม ไปที่ร้านขายยา
ไม่อยากทายามันลืมเวลาทาแล้วมันแบบมันลืมตลอดอะ เพราะว่านานๆทีมันเป็น ตั้งแต่อยู่บ้านแล้วหนูตื่นสายบ่อยมั้ง
อืม
ปวดที่นำ ตั้งนาน เอาได้ละเท่านี้นี่เองขอโทษ
มีแกงหกด้วย
อืม
อุ้ยกล่องใหญ่หมดพอดีเลยบอกแล้วอย่าแพ็คเยอะ
หมดแล้วเหรอกองใหญ่
พอแล้ว ตัวเล็ก นะ ตัดโก ก็ได้ไหลๆมาหน่อย ไม่หรอกก็ได้ทำไม
จ้า
เอาพี่น้อง เอาติดอะไรอ่ะ
ตะโคนมน โอ้โห
อืม
ไหนบ้าง ค่อยๆไหลมา
มากเลย มันพ่ออยู่บนกล้องน้อยเฮานะ พ่อบอก
อุ้ยอันนี้กล่องใหญ่ป้าดา กล่องใหญ่หนึ่งกล่อง
อืม
อัดก้นมันด้วยกล้องใหญ่หรือกล้อง
อันนี้ก็น่าจะชุดเดียวนะอันนี้ก็เอาให้น้องน้ำมนต์อันนี้
เอออันนี้ก็ละกล้อง
กล่องใหญ่สองกล่องใช่ไหม
ชุดใหญ่ให้น้องน้ำมนต์ไป
กล้องใหญ่ ไม่ใช่
กล่องใหญ่ให้หนึ่งกล่อง
สอง
สองกล่อง
อยากไปกินเบียร์แล้ว
ไม่พออ่ะ
บ้านไม่น่าเบื่อ
อยากซื้อกระเป๋าใหม่
ไม่หาได้บอร์ดเกมกับเพื่อนเงี้ยสนุกดี
ได้เวลากลับไปตั้งใจเรียนคณิตศาสตร์แล้ว เสียจ้ะ
แล้วมันไปอันนั้นหรือเปล่า ป้าแตนเอาเข้าไปบุญบอกแล้วมันอยู่ ตัวของประดาเอ็ดอยู่นั่นนะ
นั่นแหละ
อันนี้นั่นเนี่ย ได้มีแล้ว
อันนี้แล้ว
ว่า นี่ว่าอันหนึ่งที่อันหนึ่งไหมถ้าเอามาจากไหน
ออกมาตั้งสามอัน
สามอันที่อันหนึ่งไปใส่
ก็ไม่เห็นป้าถืออะไรเข้าไปนี่
มันกล้องบังบอกเลย ถ้าเอามาสามอันใด
ถ้ากล่องบังมันก็ต้อง ไม่รู้ มันจะอยู่ฝั่งนี้ อยู่ฝั่งป้าดา
งามดอกยังเหลือยัง
ไม่จะไปเห็น ค่อยก็ว่าคนใส่ไป
ไม่ต้อง
เรื่อง
เป็น
พอแล้ว
พอแล้วบอก
ก็มันมีอันนี้แล้วก็อันนี้
อ่ะไม่พอแล้วก็เอาอีกเลย
ออเดอร์หาย
วิ่งอยู่ไหน
อยู่ในนั้น
ทุกเช้าต้องเอาเครื่องสีชมพูนี่อันนั้นบอกลงทะเบียนบอก
อืมก็มันอยู่เรื่องชมพู
เออ
แล้วค่อยจะมาทันเจ้าหรือเปล่า
นั่นแหละ6 โมง 6 โมงเช้า
ยังไม่ออกมายังไม่ตื่นเลย
อืม
อะไร6 โมง
6 โมงทุก6 โมงเช้าลงไว้ลงไว้นั่นนะมันเขา
ก็เอามาให้ค่อยลงตอนนี้ก่อนค่อยส่งไป
รูดซิป เขาลบกับมีไม่ทันละ เมื่อตอน6 โมง นี่นะคะคนจะยินเสียงเขาลง เมื่อเช้าแอนได้เริ่มมาของมันนะท่านก็ไม่ได้ทำมันหับแต่รหัสมันไม่ได้ต้องทำเองแล้ว รหัสหรือ ต้องทำเองแอนแอนแอนก่อน
เรา จะผ่านเลย
ฮะ
ห้องแอร์เจ้าน่ะ เอาไปว่าห้องแอร์เจ้าน่ะ
ผ่านมันได้แล้วนะ
เนี่ย เออ
ทำไมทุกคนต้องอยากได้กันด้วย
ไม่เข้าใจ
อยากได้นะมันคนละครึ่งเนาะ อย่างน้อยเราก็ได้เงิน2,000 เงิน2,000เราดีใจน้ำมูน้ำโพกได้น้ำมูน้ำโพกเขาคิดว่ารักหัว
เดือนเขาให้เดือนหนึ่งเลยเนาะ ภายในเดือนหนึ่งเลยเนาะ2,000นะให้ใช้ให้หมดนะ
อืม
มันมีรอบใช้อยู่
แต่ว่าเราเนี่ยมันเกินอยู่แล้ว2,000
เขาให้ใช้มือละเล็กละน้อยเขาไม่ได้ให้ใช้มือเธอเดียว2,000เรา
หมายความว่าในภายในเดือนนั้นน่ะ
ให้ใช้เบอร์2,000นั้นบ่
เออภายใน1 เดือนน่ะถ้าไม่หมดก็เขาก็จะเอาคืน
บ่
อืม
มันมีเวลาให้ถึงเดือนหน้า
เราไม่ต้องซื้ออะไรแล้วแต่ถ้าซื้อแต่เดือน
อืม
มันมีเวลากำหนดอยู่แล้วก็ไปอ่านเอา
เออมันมีเวลากำหนดอยู่แต่ว่าภายในเดือน
TikTok บอก
เดือน
มันไม่
สมมติว่า
นั้น
ได้บอกว่าภายในเดือน มันมีสมมติว่าลงวันนี้เขาบอกว่าวันนี้ใช้ได้วันนั้นใช้ได้นะวันนี้ใช้ได้นะไม่ได้ถึงเดือนด้วยซ้ำ
อืม
เอาเขากำหนดวันให้บอก
กำหนดวัน บอกว่าให้ไปอ่านดีๆ
อ๋อเขากำหนด
อืม
ถ้าหนึ่งเดือนนี่ก็ถ้าสมมติว่าหนึ่งเดือนใช่ไหม
วันด้วย
ถ้าเขาเริ่มตั้งแต่ตอนนี้ก็เดือนหน้าประมาณวันที่20กว่าๆมันก็หมดแล้วดิมันก็ถือว่าพอแล้ว
อืม
2,000นะเขาจะเข้าให้กี่เดือน ให้ใช้จ่ายกี่เดือน
ตอนนี้คือขอให้ทุกคนลงทะเบียนได้ก่อนก็พอได้สิทธิ์ก่อนก็พอใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบใช้ มันมีวันให้ใช้อยู่ใจเย็นเนาะ กระดาษเจ้านี่อะไร
กระดาษนะสบายแล้วเราได้มาคนสวย
ค่อยหมายถึงรวมเดือนหนึ่งนะ
เออ
เนี่ย
เขาให้ใช้แค่เดือนเดียวบอกเงิน 2,000
จะยัดหรือว่าจะไอ้พันสบู่
2 เดือน
อะไรนะ
เขาให้ 2 เดือนย่า
จะยัดหรือว่าจะพันสบู่เนี่ย
สบู่ไม่ต้องพัน
ยัดเอา
สบู่ไม่ต้องพันบ่
อืม
มันจะไม่พอ
อ่ะมันไม่เตะบ่มันไม่เตะบ่แม่
ปกติมันไม่ต้องพันอยู่แล้ว
ป้าบอกไม่ต้องพัน
มันจะต้องยัดเอา
ยาทำบ่ยาจะวิ่งมันนะบ่
อืม
เอามาแต่ที่เลือกกล้องมา
ว่าทำไมสองอัน
เบิ้ลเลยบอก
เอามาดูกล้องมันนะเมื่อน้ำมันอันนั้น หนูเอากล่องรุ่นไหน
ฮึบไป ย่ามาสามสาม
แดงส้มสอง
อืมสามค่ะ
ออเดอร์ล่ะ
อันนี้บอกมน
อ้าวเหลืออีกอันหนึง
ก็เลย
ครบแล้วบ้าง
เอออย่างไร เห็นบ่
แต่ที่ไม่อยากเข้ากล้องค่อยว่าเจ้ามันเข้าแต่หูดัง
โอ้ยก็ยังว่าแล้วเนาะ ไม่เห็นแต่ของก้อยก็จะเห็นเบิร์ดที่บ่นี่เบิ่งข้างใน
ก็ค่อยยังไม่เห็นนะไปเห็นแต่ปลายหูดัง
เบิ่งข้างก้อย
ของเจ้าเป็นจอดำไงบางว่าเป็นตัวเลขอยู่ของเจ้า
เออตอนแรกแล้วกดบังดูเห็นใช่บ่
จิ้มเข้าไปบ่
เออจี้มาไปเห็นแล้ว
เห็นของเจ้าน้ำมันปลายอยู่ค่อยเห็นแต่ปลายหูดังเดียวสี่คน
จะพัดสูตรไปทางไหม
ฮะ
ถ้าคุณผิดทางก็คือคนนี้
อะไรเหรอคะ ผิดสูตรผิด
ไอ้ครับตูดผิดทางรับผิดชอบด่วน
เอาออกมาก่อน
ไม่เป็นไรมันก็ติดอันนั้นทางนั้นก็ได้มั้งลูก เอาติดกล่องใหม่ที่มีไหม
ไม่อะ
อะไร
นี่มีกล่องอยู่นี่
ไม่กล่องใหญ่นะ
สองที
มันจะกล่องใหญ่ป่ะ
อืม
อันนี้ป่ะ มาเดี๋ยวพ่อติดให้แป๊บเดียว โอ้ แต่ผู้เฒ่าผู้แก่นะ ยังไงลูกเอ้
อันนี้สี่อันยาก
ย ถึงเวลานอน
ติดหัวติดท้ายแล้วบาดนี้
ถึงเวลานอนไม่ดาวแล้วลูกเอ้ย
สงสัยถึงเวลาเราแล้วเนี่ยเรา
เวลาอันนี้ค่ะอันนี้หลัก
แม่มีแพ็คครีมมาแล้วข้างใน เสร็จข้างนอกไปข้างในต่อนะลูก
ฮะ
อ่ะ
โอเค
5 นาทีเราไปก่อน ตรงตอนค่ำนั่นแหละเรา
ที่มีเยอะเลย
นี่มีเซรั่มได้ไหมอันนั้นเหลือแค่กล่องนั่นแหละ ใช่เซรั่ม
เข้าไปตัดคลิปต่อ ไม่ต้องมองหาไปได้หรอกอยู่ในมือน้ำมนต์นั่นแหละ
ได้แค่นี้เหรอ
ที่เราใส่มันเลยทีเดียว ไม่ได้สีโอ้มันต้อง
ไม่ติดหรอก
ติด
ให้มันแน่นก็พอแล้วมั้ง
ตัวนี้พอมัน
มันไม่หายบุค่ะ ทำให้มันแน่นเกินไปตูดก็ไม่เอาแล้ว
แอนบอก
ให้มันแน่น
ว่าทำ
แค่นี้ก็พอบอก
ติดด้วย ร้อย
ถ้าบอกว่าให้ติดแถวนี้ก็ติด
นะ
ก็แบบว่า
ไปบ้านก็ไป เรียบร้อยเข้าเอาของไปเก็บก่อนเด้อนะคะ
เรียบร้อยแล้วเนาะอ่ะอันนี้ก็ไปเอาไปเก็บลูกเสร็จงานแล้วเก็บ หมดแล้วเพราะว่าออเดอร์มันมีอยู่แต่ว่ามันไม่มีสูตรแดงไม่มีฝาแดงมีแต่ฝาส้ม ก็เลยได้หยุดชะงักสักเที่ยงกัน บะไอ้บะนี่ ถ้าท่านไหนอยาก
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ถ้าท่านไหนสั่งฝาสีส้มนะคะก็ยังเหลืออยู่นะคะ FC ฝาสีส้มเหลืออยู่
สวัสดีค่ะ
สั่งได้นะคะสวัสดีค่ะ